สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มากินข้าวกลางวัน ที่ร้านข้าวแกงป้าบัวนะฮะ วันนี้ สบายดีครับป้าวันนี้ยายบัวเขาก็อยู่ร้านนะ แต่ สบายสบาย ที่ตักราดเลยก็ได้ตักข้าว
ข้าวราดนะ
เออ เอาอะไรดีอ่ะ หืม เอา เอาแกงเผ็ดหมูกับไข่พะโล้ก็ได้ นี่กับข้าวเขาก็มีเยอะ นะแต่ตอนนี้มัน ช่วงนี้ตอนนี้มันมันเที่ยงแล้วนะกับข้าวเหลือน้อยละ ปกติแถวนี้จะเต็มไปหมดเลยกับข้าวเขาจะเยอะ อืม อ่ะ แกงเผ็ดหมู กับไข่พะโล้ แล้วมีน้ำดื่มด้วยนะน้ำสมุนไพรนะฮะ ร้านป้าบัวนี่เปิดมานานแล้วนะครับเนี่ย อันนี้แกงอะไร แกงผักเสี้ยว อืม ที่วางที่โต๊ะได้เลยก็ได้เดี๋ยวพี่เข้าไปอ่า อ่าเนาะจะกินวันนี้กิน เอามาเลยครับพี่น้องมากินข้าว โอ้ยให้จานบะเริ่มเลยจะกินหมดไหมเนี่ย
น้ำนั่นนะลุงคิดนะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแก้วเอา เออร้านนี้ มากินบ่อยตั้งนานแต่ว่าระยะหลังไม่ไม่มีเวลา ไม่ค่อยได้มากิน ร้านนี้นานๆจะมาที แม่เดี๋ยวนี้ร้านนี้เขาปรับ แต่งใหม่ แจ่มใสเลย เพราะร้านนี้มีมีแต่ลูกสาวมีแต่หลานสาวเป็นผู้หญิงเยอะก็เลย รักสวยรักงามแต่งร้านกันนี่ไงร้านข้าวแกง ป้าบัว มาแล้วแต่เอาน้ำแข็งมาแล้วมา อืม อย่า มาเลยมาเลยกินด้วยกันกินด้วยกัน อืม อืม จานมันเริ่มเลย กินหมดไหมเนี่ย ก็เริ่มเลยจาน
ทำร้านขายยากับคลินิกรักษาเด็กนี่ใช้เงินไม่น้อยเลย
ตรงนี้ใช่ไหมป่ะ
ลูกสาวลูกเขยก็เป็นหมอกันทั้งนั้นน่ะ
อืม เดี๋ยวนี้ร้านอย่างนี้เยอะเนาะเมื่อก่อนเนาะ
แค่ลงทุน อ่า แค่ลงทุนทำร้านก็ไม่ใช่ย่อยอะ
อืม เดี๋ยวนี้ไม่ลงทุนมันก็ สู้เขาไม่ค่อยไหวอะเนาะ
อ่า
แข่งกัน
มันลึกไง มันไม่ใช่ตื้นนะลึก
แกงผักเสี้ยว
อืมอร่อยนะครับน่ากิน
กินผักบ้างเนาะลุงเนาะ
โอ้ แม่ก็เห็นมันขึ้นอย่างนี้แหละ ขึ้นแล้วก็ไปเดินอยู่บนหลังคาน่ะ ออกติดได้
ป้าไปวัดที่ลำปางมั้งไหมเนี่ย
อ๋อ เมื่อก่อนนี้ไปอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้ว
ไปลำบากเนาะ
อ่า เมื่อก่อนไปอยู่ ตอนนั้นไปอยู่สาม
อยู่กับลูกชาย
ตอนนั้นไปอยู่สามเดือนเนาะ
อืม
นอนศาลาทุกหลังนี่รู้หมด เดี๋ยวนี้ไปอยู่ไม่ได้แล้วแก่แล้ว
อืมอืม อืมอืม อืมอร่อยเหมือนเดิม
ตอนมาแรกเราก็อยู่ห้องตึกที่ริมริมตั้งแต่เป็นอาคารไม้เนาะ ห้องริมนั่นไม่ต้องไปเช่าห้อง อยู่ห้องริม แล้วทีหลังมาเช่าตรงนี้มาอยู่ห้องนี้มาเลี้ยงหลานให้ลูกนายอำเภอ เดี๋ยวนี้เขาก็จนใหญ่โตกันลูก เล่นได้
ลูกป้าเป็นเป็นนายอำเภอคนเนาะ
ค่ะคนเล็กเป็นนายอำเภอ
อืม
เออดีไม่มีคนขอซ้อนท้ายยังดี กำลังนอนหลับ ไปไหนอ่ะ นอนหลับ
อืม อร่อยครับ
ยังไม่ไปนอนหลับค่ะ
เดี๋ยวจะไปอะไรนะแม่ตะลอยเนี่ย
แกงเผ็ดหมูกับไข่
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ
มะเขือพวง ไม่ค่อยมีหากิน
เมื่อวานนี้
หากินยากเลยนะครับ
เมื่อวานก็ไปเล่นอะไรบ้านทรายอะไรไม่รู้ น้าเขาพาไปวันนี้ก็ไปอีกมั้งตอนเย็น
แกงหมูสับใส่มะเขือพวง อืมไม่ค่อยมี มันกรุบกรุบอร่อย
ไปเล่นบ้านทรายบอกมีคนแก่ไหมลูกมี แล้วให้หม่อมไปด้วยไหมได้
เดี๋ยวที่คลินิกนี้เปิดก็ซอยนี้ก็คึกคักเลยอะ ใช่ไหมรถก็จะเยอะหน่อย
รักษาเด็กด้วยอะไรด้วย
อืม
ขายยาด้วย เดี๋ยวนี้ถนนสายนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะรถเยอะ
อืม มันเป็นทางลัดด้วยป่ะ บางทีเขาไม่ไปนู้นไอ้นี่มันทะลุนู่นเลยอะ ไปวัดดอนชัย
เมื่อก่อนมาตรงนั้นจะเลี้ยวข้างเซเว่นเนาะเลี้ยวไป
อืมต้องไปวัดตรงนั้นรถติดนะ
ฮะ
ตอนเย็นๆรถติด
อ๋อ
ตรงที่เซเว่นนะเลี้ยวยากแล้วรถมันมาจอดเต็มไปหมดเลย
แต่ป้าบัวอยู่แค่นี้ตลาดเหนือป้าบัวยังไม่ได้ไปเลย มันเราเดินไปแข้งขาเราไม่ดีเดี๋ยวไปล้มไปอะไรก็
อืม อืมไม่ต้องไปละ อยู่บ้านเข้าบ้านนี่แหละ
ซื้อของทีเขาก็ซื้อ มาไว้เยอะ เย็นมาเขาก็ขับรถไป กับข้าวกับปลาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขาหรอก
อืม ทำมาเยอะแล้ว ทำมากี่ปีแล้วป้าเนี่ย
ตอนเช้าก็ เตรียมอาหารไว้ตรงเนี้ยพระเณรท่านก็บิณฑบาตมานี่ เณรวัดดอนชัยก็สิบกว่ารูปแล้ววัดหนองไผ่อีกสองสามรูปวัดมณีรูป
อืม
เขาก็ได้ใส่บาตรกันทุกวันกับข้าวไม่ต้องซื้อ
อืม กรุบกรุบกรอบกรอบ
นอนเล่นมาตั้งหลายชั่วโมงแต่นอนไม่หลับ
มันนอน นอนนอนทั้งวันบางทีมันก็เบื่อเนาะมันนอนไม่หลับ
นอน นี่เมื่อเช้าก็นอน เล่นนะไอ้ ไอ้หลานน้อยก็นอน เอาแฝงแฝงเปิดเพลงกล่อมเด็กไม่เอาผู้ใหญ่ก็ไม่หลับหลับแต่เด็ก เย็นมานะเขาก็พาไปเล่นบ้านใจบ้านอะไร ตอนนี้โรงเรียนก็ปิดเทอมด้วย
คุยกับยายนะครับยายบัวเจ้าของร้านครับ เขานั่งเฝ้าอยู่หน้าร้าน ไม่รู้จะคุยอะไร ยายแกก็ก็เหงาก็คุยด้วยเพราะเราเคยมาแล้วสมัยก่อนแล้ว
นี่ขนาดอะไร
อืม อืม อิ่มครับพอ
เหนียวเหนียว เหนียวไหวเหนียวเหนียวหนึบหนึบหนึบอ่ะ กะละแมอ่ะ งาน
อร่อยเหมือนเดิม อืม อืม โอเคอิ่มละเดี๋ยวไป คิดตังค์กับเจ้าของร้านก่อน เดี๋ยวซื้อข้าวหนึ่งถุง ซื้อไว้กินตอนมื้อเย็น มื้อเย็นไม่ ไม่ออกไปไหนละกินข้าวอยู่กับบ้านดีกว่า วันนี้เป็นวันหยุดด้วยก็เลย หากิน
นอกบ้านมันหนาว
ผมไม่หนาวแล้วตอนนี้หนาวเหงื่อแตกหนาวแบบเหงื่อแตกอะ มันเริ่มแล้วเหงื่อ
โอ้นอกบ้านมันหนาวเกิน
<laughs> หนาวเหงื่อแตก อะไรไปกินดีวะเนี่ย อ๋อเอานี่ดีกว่า ผัดถั่วนี่ก็ได้ผัดถั่ว ถั่วพริกแกงเนี่ยหนึ่งถุง
พริกแกงถั่ว
น่าจะพอ เพราะมันมีไอ้หมูหมูย่างอยู่นั่น เอาไปกินกับหมูย่างก็พอละ เท่าไหร่
เอ่อสี่แปดสิบบาทค่ะพี่ทิศ
อ่า อิ่มละแปดสิบไม่ใช่อิ่มเดียวนะในสองอิ่มนะตอน
สองอิ่ม
ตอนเย็นอีกอิ่มนึง แปดสิบบาท โอเคเลย
ค่ะ
ถ้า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 กินอย่างนี้เนี่ยรับรอง เหมือนให้เงินเหลือเหลือ สองอิ่มแปดสิบบาท
สองอิ่มแปดสิบถ้าก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวนะ
เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ถ้วยเดียวเลยนะ
ก๋ วยเตี๋ยวหรูๆเดี๋ยวนี้ก็แปดสิบบาทแล้วเนาะ
ก็ถ้วยเดียวเลย
โอ้โห อืม
กินปุ๊บครึ่งชั่วโมงอะหิวอีกแล้ว
<laughs> เออใช่มันไม่อิ่มฮะ
ไม่อิ่มมันเบาๆอืม
มันไม่อยู่ท้องไอ้พวกเส้นเนี่ย ไอ้เส้นเส้นเนี่ยมันอร่อยแต่มันไม่อยู่ท้อง
ต้องกินอย่างอื่นเข้าไปให้มัน
ต้องต้องตามเออสัมผัส
หนักๆค่ะ
อะไรครับ ไปละ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ
มีเรื่องคิดเด้อ
ครับ